เผยเรนเดอร์ทางการ Pixel Fold ครบทั้ง 2 สี ยืนยันดีไซน์กระทัดรัดและอัตราส่วนหน้าจอที่น่าใช้งาน ดูเหมือนในปีนี้เราจะได้เห็น Pixel Fold สมาร์ทโฟนจอพับรุ่นแรกของทาง ที่ลือกันมาอย่างยาวนาน เพราะล่าสุดจอมหลุดอย่าง @EveLeak ก็ได้ปล่อยภาพเรนเดอร์ทางการของ Pixel Fold ออกมาแบบชัดๆ ครบทั้ง 2 สี คือสีดำและสีครีมครับ จากในภาพเราจะเห็นได้ว่า Pixel Fold จะมาพร้อมดีไซน์หน้าจอแสดงผลด้านนอก มีขนาดที่กระทัดรัด มีอัตราส่วนใกล้เคียงกันกับสมาร์ทโฟนทั่วไป คือ 18:9 มีความกว้างออกด้านข้างมากกว่าไปทางสูง อารมณ์คล้ายกับ Oppo Find N ไม่ได้ชิดขอบเข้าไปเหมือนสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นอื่นครับ ส่วนดีไซน์ด้านหลังก็ดึงเอาเอกลักษณ์ของ Pixel 7 Series มาเลยทั้งกรอบเลนส์สวยเด่นและฝาหลังกระจกที่มีโลโก้ Google เด่นๆ ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือกล้องหลังของ Pixel 4 นั้นให้มาถึง 3 ตัว ที่มีทั้งเลนส์ Periscope ซูมไกลได้เหมือนกับ Pixel 7 Pro ซะด้วยครับ ส่วน Pixel 4 ตามรายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอด้านนอกขนาด 5.8 นิ้ว หน้าจอหลักด้านในขนาด 7.6 นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล Google Tensor G2 ส่วนหน้าจอแสดงผลด้านในเราจะเห็นได้ว่ามีอัตราส่วนกว้างกว่าแบบจัตุรัส คล้ายกับ Oppo Find N เช่นกันครับ แต่เราจะเห็นว่าขอบหน้าจอสีดำจะมีพื้นที่มากกว่าเล็กน้อยครับ ก็น่าจะยืนยันได้แล้วว่า Pixel 4 มีอยู่จริงครับ โดยคาดว่ารุ่นนี้จะเปิดตัวในงาน Google I/O ในวันที่ 10 พฤษภาคมนี้ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อใน ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อในงานเปิดตัวอีกทีนะครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อในงานเปิดตัวอีกทีนะครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ